ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันว่ามีพระมาฉันอาหารที่บ้าน ใครก็ตามนะคะที่ฝันเห็นพระสงฆ์ได้มาฉันหรือมาทานข้าวที่บ้านเราจะมาเป็นรูปเดียวหรือหลายๆรูปก็ได้นะคะ ว่ากันว่าใครก็ตามที่ฝันแบบนี้เป็นฝันที่ดีเป็นฝันที่เป็นมงคลแก่ผู้ฝันเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ พูดถึงเรื่องความรักกันก่อน ความรักคุณจะเจอเนื้อคู่หรือคนที่เข้ามาพัวพันเป็นคนที่ดี เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เป็นคนที่เอาการเอางาน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะธรรมะธรรมโมด้วยนะคะ เข้ามาพัวพัน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็เช่นกันถ้าเกิดคนที่มีคู่อยู่แล้ว ครอบครัวอบอุ่นดี ใครที่อยากมีทายาทนะคะ ความฝันแบบนี้โอกาสที่คุณจะได้ทายาทหรือได้บุตรมาชื่นชมสมใจนั้นก็มีมากเช่นกัน การงานนะคะ การงานถ้าเกิดใครที่เจออุปสรรคอยู่ ใครที่เจอปัญหาอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับหน้าที่การงาน ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดี เป็นช่วงที่คุณกำลังจะตั้งต้นใหม่นะคะ อะไรที่เจอความลำบากที่ผ่านมาคุณสามารถผ่านพ้นมันไปได้ และฝันแบบนี้กำลังจะเป็นเรื่องที่ดี กำลังจะนำพาคุณไปสู่ความสุขทุกสิ่งทุกอย่าง ถือว่าเป็นมงคลยิ่งเลยนะคะสำหรับความฝันการเงินก็เช่นกัน ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเงินติดขัดอยู่ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาอุปถัมภ์ คนในครอบครัวสามารถช่วยเหลือเราได้ ใครที่อยากไปกู้ยืมหรือทำธุรกรรมอะไรก็ตามนะคะ ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับคุณ เป็นช่วงที่คุณทำอะไรก็จะดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการหรือเรื่องเงินก็เช่นกันนะคะใครที่ลงทุนค้าขายช่วงนี้สามารถทำได้นะคะ การค้าขายจะประสบผลสำเร็จ การค้าขายจะทำให้คุณได้กำไรยิ้มได้เลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่ชอบเสี่ยงโชคบอกได้เลยนะคะว่าความฝันที่ว่ามีพระมากินข้าวหรือที่เราเรียกกันว่าพระมาฉันข้าวที่บ้านเนี่ยนะคะถือว่าเป็นตัวเลขนำโชค แล้วก็ความฝันแบบนี้จะให้โชคให้ลาภแก่คนฝันด้วย ตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันว่ามีพระมาฉันข้าวที่บ้านนั่นก็คือเลข 4 เลข 5 เลข 8 แล้วก็เลข 9 นะคะ เลข 4 เลข 5 เลข 8 แล้วก็เลข 9 4 5 4 8 4 9 9 8 85 ก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันเรื่องฝันว่าพระมาฉันอาหารที่บ้าน แต่ที่เด็ดนั่นก็คือโดยมากนะคะ มักจะซื้อเลขที่บ้านนั่นเอง ใครฝันเห็นบ้านหลังไหน แล้วจำได้ว่าบ้านเลขที่นั้นคือเลขอะไร ให้เอาเลขนั้นนะคะ มาเสี่ยงโชคก็ถือว่าเป็นตัวเลขนำโชคได้เหมือนกัน เอาละค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ